เข้ามาเจรจาผู้หญิงคนนี้ถึงจะยอมลงจากรถ
อาเซย
จากนั้นก็ประสานรถพยาบาลมารับส่งตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ู
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนขับคือคุณสิริธรนะคะเห็นบอกว่าเป็นอดีตสาวแท็กซี่
สวัส ดี ครับ
ในรถยังมีเอกสารการรักษาอาการป่วยซึมเศร้าของผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะแต่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบนะคะว่ามีอาการป่วยจิตเวชจริงหรือเปล่า
ครับคืนนี้ผมจะทำแต่รายชื่อ
แล้วที่ขณะกันไปต้องตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายด้วยเบื้องต้นจะถูกดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บชนแล้วหนีไม่ให้ความช่วยเหลือถ้าเจอความผิดเพิ่มเติมก็จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ
กุไล
นี่ ทำไมวันหยุดเทศกาลเรามักจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทุกทีกลางค่ำกลางคืนแต่อันนี้ต้องรอดูเพราะเธอมีเรื่องเกี่ยวกับ
อาดำนา
ประวัติการรักษาอาการป่วยอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ยอง
กล้องหน้ารถบันทึกภาพรถกระบะตาโล่ซึ่งชัดเจนแล้วเป็นของตำรวจ
อันยอง
ขับชนแท็กซี่
นี่อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
นี่ฮะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
บ้านเชื่อคนชอบ
ใช่ใช่ เออ เพลงอะไรดีทั้งเยยทั้งเงา ไม่ใช่เพลงอ่ะเพลง งั้นแต่ง เพลง JK
คือ เห็นมอเตอร์ไซค์และแท็กซี่คันหนึ่งไล่ตามรถตำรวจคันนี้
แอมคนสวย
กระทั่งมาทันกันที่แยกไฟแดง ผู้เสียหายพยายามจะลงไปเจรจา
แม่แดน
แม่คนสว
แต่รถตำรวจขับหลบหนี
ย
นี่ตอนลงไปเจรจา
ค่ะ ไปแล้ว
แล้วหนี
ไม่ได้ลากมันติด
นั่นนะ
นะนะ
คนที่ประสบเหตุเอาคลิปนี้มาโพสต์แจ้งสน.เฟซบุ๊ก เพราะอาจจะเป็นตำรวจนะเขาขับรถตาโล่ตำรวจ
ใช่ค่ะ
คุยแต่ง
ก็เลยแจ้งสน. เฟซบุ๊ก
แล้วก็เขียนบรรยายนะคะตำรวจจุดๆแบบนี้ใช่ไหมที่เราเสียภาษีให้มันไปกินเหล้า
แดน ก็แดน
แล้วมาขับรถชนประชาชนแล้วหนีขับตาม30
อีแดน
กิโลยังไม่จอดทะเบียน 07637 โตโยต้ารีโว่ชนแท็กซี่ชนรถเก๋ง
เอาเพลงวาเกติ้นวาเกติ้น
นักข่าวของเราตรวจสอบที่สน.
วาเกติ้น
ดอนเมืองยืนยันว่าเกิดเหตุการณ์คืน 14 เมษายนจริง แท็กซี่เนี่ยถูกเฉี่ยวชนประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง แล้วยังมีเก๋งอีกคันหนึ่ง
เออ เรื่องล่าเช้านั้น
ผู้เสียหายทั้งสองคนสองคันนี้มาแจ้งความแล้ว
<laughs>
ระบุว่ารถที่ก่อเหตุเป็นรถกระบะตราสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช้ทะเบียนตาโล่ ตรวจสอบพบเป็นรถราชการในสังกัดตำรวจจราจร
เรื่องล่าเช้านั้น
ในโครงการพระราชดำริ ของกองบังคับการตำรวจจราจร ในเวลาต่อมานะครับทุกผู้ชมครับ
นะครับ
ช่วงสายเมื่อวาน พันตำรวจตรีประวิตรสารวัตรอำนวยการกองกำกับการ 6 บกจร
เดี๋ยวเนี่ย
เออเที่ยวโอเค
ซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้นี่แหละ เข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยกับคนขับแท็กซี่ ซึ่งบังเอิญเป็นพันจ่าอากาศเอกประทีปแสงรัศมี คุยกันสัก30 นาที พันตำรวจตรีประวิตร
นี่
ซึ่งเป็นคนขับรถตาโล่ยกมือไหว้ขอโทษพันจ่าอากาศเอกประทีป
KRJP
แล้วก็ชี้แจง
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยขับรถไปหาเพื่อนย่านดอนเมืองแต่ไม่คุ้นเส้นทางก็เลยใช้วิธีเปิด GPS อะค่ะให้แอปพลิเคชันนำทาง
ข่าวนะครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ จะบอกข้อความใน
จังหวะที่เกิดเหตุเป็นตอนที่กำลังจะกลับบ้านพักที่ย่านพระราม 2แล้ว GPS นำทางมาในเส้นทางนี้ซึ่งไม่คุ้น
นี่คือในข้อแอปข้อความใน Messenger ในการต่อแอปพลิเคชันหนึ่ง
ก็เลยเฉี่ยวชนตอนที่ชนกับแท็กซี่เนี่ยก็จอดรถและตะโกนบอกเจ้าของรถแล้วว่า
เปิด
จะติดต่อมาชดใช้ไม่ต้องกลัว
ตำราในหนังสือก็คือ อะไรดีบทสวดมนต์คาถามงคล
แล้วก็รีบขับออกไป สาเหตุที่รีบขับออกไปก็เพราะว่าลูกไม่สบายอยู่บ้านลำพัง
การเขียน
เขาบอกอย่างนั้น
เขายืนยันอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีตะโกนบอกแล้วลูกไม่สบายอยู่บ้านลำพัง
โอ้ ดูครับ โอกาสเขียน
แล้วไปเฉี่ยวรถคู่กรณีคันแถมแยกสีกันนะ
นี่คือในตำนานนะครับผม
ใช่ค่ะก็คือทั้งหมด2 คันชนแท็กซี่ก่อน
จีนนะคืออะไรนี่
นักข่าวถามว่าทำไมไม่เปิดไฟหน้ารถ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าไม่ได้เปิดไฟคือรู้สึกว่ามันสว่างอยู่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเปิดไฟหน้ารถแล้วหรือยังประกอบกับตัวเขาเป็นต้อลมทำให้มองไม่ชัด
อา ไม่ได้อันนี้คือสูตรคาถาจีนไต้หวัน โอเค
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เมาไม่ได้ชนแล้วหนีเพราะหลังจากเกิดเหตุก็พยายามติดต่อคนขับแท็กซี่ตั้งแต่ตี
เสิร์ช
3 แต่ว่าติดต่อไม่ได้
เลยเสิร์ช เรือ
ผมมันไม่ค่อยชินทางตรงนี้แล้วว่าผมก็เป็นตาเป็นต้อลมแพ้แสงอยู่แล้วครับ
เรือ
แล้วประกอบกับลูกไม่สบายลูกอยู่คนเดียวก็เลยรีบกลับ
เรือ
ก็ตะโกนบอกคุณลุงว่าเดี๋ยวผมกลับมานะครับเดี๋ยวผมมาเคลียร์นะครับ
ดีเบิร์ด เรือ
แต่ลุงก็ได้ยินผมพูดแต่ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไร
ตรงแยกวัดศรีจันทร์นะครับที่มีทุกคนพยายามจะลงมาวิ่งล้อมรถพี่แล้วตอนนั้นพี่เห็นอะไรทำไมถึงไม่จอดคุย
ฮัลโหลชมฮัลโหลชม
มันมืดๆแต่ผมมองไม่เห็นครับเพราะผมตาแพ้แสงอยู่แล้ว
แต่ก็ยังหักหลบ
เรือ
ตัวเขาได้
ไม่ผมเห็นเลนขวามันว่างอยู่
เรือ
เหมือนมีคนมาทุบกระจกอยู่คนหนึ่งครับ
เอนเดอร์แมน
แล้วทำไม
ผมก็งงอ่ะว่าเอ๊ะเขาทุบทำไม ขี่ไม่ทันจะเสร็จเลย แฟนกับลูกๆบอกว่าพ่อโดนรถชนเอ้ยรถถูกชน
เอนเดอร์แมน
ก็ออกมาก็มาเห็นเขารถเก้ๆกังๆอยู่
เขาก็ยังจอดอยู่
ยังจอดขวางอยู่คิดว่าเดี๋ยวจะลงมาคุยกันเพราะเป็น รถเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวคงคุยกัน พอเขาจอด เฉียดเข้าไปข้างๆแล้วก็มันมีทางว่างก็เลยไปเลย
นี่ครับ
นี่ฮะก็คือ